สวัสดีครับ อ่าครับผม อยู่กับ แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับผม อ่า ติดตั้งในตัวยาริสนะครับผม เป็นชิปญี่ปุ่นแท้นะครับผม ดูคัตออฟครับผม อันนี้โคมธรรมดานะจ๊ะ ไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับผม ดูคัตออฟครับผม คมกริบนะครับผม ที่สำคัญครับผม อ่ะ ขอครับผม ปิดเปิดเป็นสีครับ นี่ครับผม สีเหลืองครับผม เป็นไงครับ กฎหมายไทยเราระบุชัดเจนว่าขาวเหลืองถูกกฎหมายนะครับผม สนใจสั่งซื้อก็จัดกันได้เลยครับผม นี่ครับ โอ้คัตออฟคมครับผม ขออีกสีครับผม นี่ครับ ขาวผสมเหลืองนะครับผม สวยงามกันไปเลย มีทุกรุ่นนะครับผม ขั้วไฟสำหรับรถทุกรุ่นเลยนะครับผม สนใจสั่งซื้อ จัดมาเลยครับผมอ่านี่นะครับผม แอล อี ดี เกรดพรีเมียมนะครับผม ญี่ปุ่นแท้นะครับผม อ่ะ ขอปิดไฟครับผม ขอดูความมืดหน่อย นี่ครับ มืดเลยนะครับผม มืดแบบมืดตึบเลย เปิดไฟครับ นี่ครับ สว่างกว่าหลอดเดิม เท่าตัวแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ